โอ้โหนกสีแดงสวยจริงๆเลยนะครับตัวนี้วันนี้แอดมินนะครับโชคดีครับผมไปรับนกมาใหม่นี่ก็คือ scarlet macaw นั่นเองครับซึ่งตอนที่รับมาเนี่ยนกมีอาการกำลังถ่ายขนอยู่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยพลาดไม่ได้กับการที่เราเนี่ยจะต้องให้วิตามินช่วยบำรุงเขาเพื่อให้เขาเนี่ยมีสุขภาพขนที่สวยงามแล้วก็ดียิ่งขึ้นนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราเลือกใช้2ตัวด้วยกันก็คืออวิโชตัวนี้ครับกับมูตวิทนั่นเองครับผมซึ่งทั้ง2ตัวนี้นะครับจะเน้นย้ำในเรื่องของการบำรุงขนให้ขนเนี่ยสวยงามเงางามแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของเส้นขนอีกด้วยทำให้เนี่ยเราจะมีนกที่ขนสวยงามไปอีกยาวนานเลยวิธีการใช้ก็ง่ายนิดเดียวคือเรามีวิตามิน2ตัวนี้รวมกับเจ้า soft food ตัวนี้นั่นเองครับเป็นธัญพืชนึ่งนะครับเราก็ผสมให้เข้ากันและหลังจากนั้นเราก็เอามาให้นกกินมาดูว่านกเจอวิตามินเนี่ยนกที่เราไม่เคยเลี้ยงมาก่อนเพิ่งเอามาเนี่ยมาเจอวิตามินตัวดีๆแบบนี้เนี่ยเขาจะกินหรือเปล่านั่นเองครับโอ้และภาพที่เห็นก็ชัดเจนเลยว่านกเนี่ยกินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยเพราะฉะนั้นเจ้าไม่ต้องกลัวว่าขนเจ้าจะไม่สวยอนาคตขนเจ้าจะสวยแข็งแรงเงางามอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่มีนกกำลังผัดขนนะครับอย่าลืมหาวิตามิน2ตัวนี้มาให้นกได้กินกันรับรองว่านกจะมีขนที่สวยงามอย่างแน่นอนครับ
Bagaikan kau sejukkan hati ini dengan kasih sayangmu. Betapa kau sangat berarti dan bagiku kau takkan pernah terganti. Kaulah ibuku, cinta kasih.